คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้ง เราหยิบมือถือขึ้นมาโดยไม่มีเป้าหมายอะไรชัดเจน แค่เลื่อนนิ้วไปเรื่อยๆ จากแอปหนึ่งไปอีกแอป หรือจากโพสต์หนึ่งไปอีกโพสต์ เหมือนไม่ได้อยากดูอะไรเป็นพิเศษ แต่ก็หยุดไม่ได้ รู้ตัวอีกที เวลาก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมง หรือเป็นชั่วโมงแล้ว คำถามคือ ทำไมเราถึงชอบทำแบบนี้ ทั้งที่บางครั้งก็รู้สึกเบื่อ ไม่ได้สนุก มันเกิดจากอะไรในสมอง หรือเกิดจากการออกแบบของแอป คำตอบอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า dopamine loop และ Infinite Scroll สองคำนี้อาจฟังดูวิชาการนิดหน่อย แต่มีผลกับพฤติกรรมของเรามากกว่าที่คิด ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า สมองของมนุษย์มีระบบการตอบสนองต่อสิ่งเร้า โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับความคาดหวัง และความรางวัล เมื่อเราคาดหวังจะได้รับอะไรบางอย่างที่ดี สมองจะหลั่งสารที่ชื่อว่า dopamine dopamine ทำให้เรารู้สึกดี มีความสุข คล้ายกับเวลาที่เรากินของอร่อย ฟังเพลงโปรด หรือได้รับคำชมจากใครสักคน แอปโซเชียลในยุคปัจจุบันเข้าใจระบบนี้ดี และออกแบบทุกอย่างให้กระตุ้น dopamine อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังมากคือ การเลื่อนแบบไม่มีที่สิ้นสุด หรือที่เรียกว่า Infinite Scroll แทนที่เราจะต้องกดเปิดหน้าต่อไป แอปจะโหลดเนื้อหาใหม่ให้ทันที เมื่อเลื่อนจบโพสต์หนึ่ง ก็มีอีกโพสต์เด้งขึ้นมา โดยไม่มีที่สิ้นสุด นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของวังวน เราถูกกระตุ้นให้รู้สึกว่า โพสต์ถัดไปอาจมีอะไรที่น่าสนใจ เราอาจเจอคลิปตลก ภาพที่น่ารัก หรือข่าวที่น่าตกใจ สมองจึงหลั่ง dopamine ล่วงหน้า แค่คาดหวังว่าโพสต์ถัดไปจะดี พอเลื่อนเจอของที่ธรรมดา สมองก็จะบอกว่า ลองอีกโพสต์สิ เผื่อเจอของดี มันเหมือนกับเครื่อง slot machine ในคาสิโน คุณไม่รู้ว่าตาจะถูกรางวัลหรือเปล่า แต่ความไม่แน่นอนนี่แหละ ที่ทำให้คุณอยากลองอีกครั้ง การเลื่อนมือถือก็คล้ายกัน เราไม่ได้เลื่อนเพราะรู้ว่าเราจะเจออะไร แต่เลื่อนเพราะหวังว่าจะเจออะไรที่ใช่ พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า seeking behavior คือพฤติกรรมที่มนุษย์แสดงออกเวลาตามหาสิ่งที่ให้รางวัล ซึ่งในโลกดิจิทัล รางวัลนั้นอาจเป็นการเห็นโพสต์ของเพื่อน ได้ดูคลิปสนุกๆ หรือแม้แต่ได้รับไลค์บนโพสต์ของตัวเอง แต่ปัญหาคือ dopamine ที่หลั่งออกมาจากการคาดหวัง มักจะมากกว่าที่ได้จากผลลัพธ์จริง แปลว่าเรารู้สึกตื่นเต้นกับการเลื่อน แต่เมื่อเจอโพสต์จริง ๆ เราอาจไม่ได้รู้สึกดีเท่าที่คิด สมองจึงพาเรากลับเข้าสู่วงจรเดิมอีกครั้ง ลองเลื่อนอีกโพสต์สิ เผื่อจะเจออะไรที่ใช่กว่าเดิม นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราเลื่อนต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และสุดท้ายก็จบลงด้วยการเสียเวลาไปหลายสิบนาที โดยแทบไม่รู้เลยว่า เราเสพอะไรเข้าไปบ้าง ที่น่าสนใจคือ นักพัฒนาแอปจำนวนมาก ก็รู้ถึงกลไกนี้ดี และจงใจออกแบบระบบให้ดึงดูดพฤติกรรมนี้ บางแอปมีเสียงแจ้งเตือน บางแอปมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่แสดงผลไม่เหมือนเดิม เพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆ รออยู่เสมอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือการตลาดทางสมอง หรือบางคนเรียกว่า neuromarketing การออกแบบทุกปุ่ม ทุกหน้าจอ เพื่อให้คุณอยู่ในแอปให้นานที่สุด เพราะเวลาของคุณคือเงินของเขา ยิ่งคุณเลื่อนนาน แพลตฟอร์มก็มีโอกาสแสดงโฆษณามากขึ้น และนั่นหมายถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อรู้แบบนี้แล้ว เราจะทำอย่างไรดี อันดับแรกคือการสังเกตตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังหาอะไร ฉันเปิดแอปนี้เพราะมีเป้าหมาย หรือแค่เคยชิน แค่หยุดคิดเล็กน้อย ก็อาจทำให้เราหลุดจากวงจรได้ บางคนใช้เทคนิควางมือถือไกลตัว บางคนใช้แอปที่ช่วยจำกัดเวลาใช้งาน หรือบางคนเลือกปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้ถูกกระตุ้นโดยไม่รู้ตัว อีกวิธีที่น่าสนใจคือ การตั้งเวลาหยุดดู เช่น ดู TikTok ได้วันละ สิบห้า นาที หรือเข้า Instagram แค่ตอนพักเที่ยง เมื่อตั้งขอบเขตไว้ สมองจะรู้ว่ามีขีดจำกัด และเราจะเลื่อนด้วยความตั้งใจมากขึ้น แทนที่จะเลื่อนแบบเรื่อยๆ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คอนเทนต์ใหม่ แต่คือการพักสมอง เพราะชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความเครียด ความเร่งรีบ มือถือจึงเป็นที่พักใจชั่วคราว แต่ถ้าพักนานเกินไป โดยไม่รู้ตัว มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราเครียดมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน มีงานวิจัยที่พบว่า การใช้มือถือเกิน สาม ชั่วโมงต่อวัน มีความสัมพันธ์กับอารมณ์ซึมเศร้า และความเครียดที่เพิ่มขึ้น เพราะเราเสพข้อมูลจำนวนมาก แต่ไม่ได้พักหรือไตร่ตรอง แถมยังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลาอีกด้วย เพราะฉะนั้น การรู้ทันพฤติกรรมของตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่คือเรื่องของสุขภาพจิตด้วย ลองคิดดูว่า ถ้าคุณใช้เวลาวันละสองชั่วโมงเลื่อนมือถือ ในหนึ่งปี คุณใช้เวลาไปกว่า เจ็ดร้อย ชั่วโมง เท่ากับใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มๆ อยู่กับหน้าจอ โดยอาจไม่ได้อะไรกลับมาเลย คำถามคือ คุณอยากให้เวลาหนึ่งเดือนของคุณมีค่าแค่นั้นจริงหรือยัง บางทีการหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เล่นกับสัตว์เลี้ยง ออกไปเดินเล่น หรือแม้แต่การนั่งเฉยๆ ก็อาจให้ผลดีกับสมองมากกว่า เพราะสิ่งเหล่านี้ช่วยให้สมองได้พักและฟื้นฟู ไม่เหมือนกับการเลื่อนมือถือที่ดูเหมือนสบาย แต่จริงๆ แล้วทำให้สมองทำงานหนักแบบไม่หยุด ถ้าใครรู้สึกว่าเลื่อนมือถือบ่อยจนเสียสมาธิ แนะนำให้ลองจดบันทึกว่า วันนี้ใช้เวลากับมือถือไปกี่นาที เสพอะไรบ้าง แล้วได้ประโยชน์จากมันแค่ไหน ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้น แล้วอาจทำให้เราอยากเปลี่ยนพฤติกรรมมากขึ้นด้วย สุดท้ายนี้ไม่ใช่ว่าการใช้มือถือหรือโซเชียลจะไม่ดีเสมอไป แต่เราแค่ต้องใช้มันอย่างรู้เท่าทัน ให้มันเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านายที่ควบคุมชีวิตเรา ลองถามตัวเองวันนี้ดูว่า ฉันเลื่อนมือถือเพื่ออะไร สิ่งที่ฉันกำลังเสพ มันเติมเต็มฉัน หรือแค่ดึงเวลาฉันไป หากคลิปนี้ช่วยให้คุณได้คิดอะไรบางอย่าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงด้วยนะคะ เพราะพฤติกรรมบางอย่าง ถ้าเราเข้าใจ เราก็สามารถเลือกได้ ว่าอยากจะอยู่ในวังวน หรือว่าออกมาจากมันอย่างมีสติ